ครับก็สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับสสวัสดีท่านที่ผู้ติดตามนะครับ ดู โครงการป่ารวมยางนะครับ ป่ารวมยางวันนี้ก็มาอัปเดตมาใต้ทำใต้คลิป ให้แลกกันสัก นิดแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในสวนป่ารวมยางนะครับ เนินตรงนี้นี่ประมาณหนึ่งหนึ่งห้องนะครับหนึ่งห้องนะครับ ความกว้างก็อยู่ที่ประมาณหกเมตร ความยาวก็อยู่ที่ประมาณ อ่าน่าจะสามสิบเมตรได้นะครับสามสิบเมตรหกคูณสามสิบนะครับ ก็ปลูกต้นไม้ไว้สามคูณสาม อยู่ที่ประมาณสักสามสิบต้นนะครับหลักๆก็ เนี่ยครับ ตอนแรกที่อยากใจดูก็คือเนี่ยครับ นี่เป็นต้นลุ่มพ่อนะครับต้นลุ่มพ่อก็ถือว่าเป็นพระเอก ของไม้ป่าที่ ทางใต้เลยนะครับต้นลุ่มพ่อนะครับ หลายคน ได้ยินแต่ชื่อว่าเออบานทำกับไม้ลุ่มพ่อบันไดไม้ลุ่มพ่อ ข้านไม้ลุ่มพ่อนะครับ นะ ก็โต๊ะไม้ลุ่มพ่อ ตอนนี้แต่เห็นตอนจริงๆก็ บางคนก็ไม่รู้จักนะครับโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่นี่ก็จะไม่รู้จักว่าต้นลุ่มพ่อเป็นบันปลือนะครับนี่นะครับ ต้นลุ่มพ่อเป็นตระกูลเดียวกับมะคานะครับ มะคา ถ้าว่า ทางโน้นก็เรียกว่ามะค่าแดนใต้นะลุ่มพ่อหรือว่ามะค่าแดนใต้นะครับ อ่า มันที่อาคารเรียนโรงเรียนนะครับ ไม้ตรงนะครับตรงหน้า แปดคูณสามนะครับทางหลังเลยนะครับแปดคูณสาม แปดนิ้วคูณสามนิ้วนะครับเป็นไม้ตรงนะครับ หรือหรือว่าสองนิ้วครึ่งก็ไม่ไม่แน่ใจนะครับ ดูง่ายมากเลยครับสภาพสี่สิบห้าสิบปีอย่างอยู่เหมือนเดิมเลยครับ สี่สิบสี่สิบว่าปีอย่างอยู่สภาพเหมือนเดิมเลยนะครับ ในตอนลุ่มพ่อนะครับ ดูอีกตอนนึงครับ ตอนนี้ก็ตอน ก็เรียกว่าต้นมอกกานี่นะครับ มอกกานี่ก็ปลูกไว้ พร้อมๆกันนะครับตอนนี้มอกกานี่สูงกว่าเพื่อนนะครับ ดูดูตอนที่สูงนะครับตอนที่สูงนี่ก็ ตอนนี้น่าจะ เจ็ดเมตร เจ็ดเมตรบ่ายๆนะครับ เจ็ดแปดเมตรไปแล้วนะครับก็เจ็ดแปดเมตรไปแล้วนะครับ อ่า ตอนมอกกานี่ นอกจากนั้นก็ยังมีตอนนี้ครับ ไม้ทางใต้ที่ว่า <coughs> ห้ายากอีกชนิดนึงนะครับ ห้ายากอีกชนิดนึงก็เรียกว่าไม้ข้าวดำนะครับ ข้าวดำหรือเศร้าดำนะครับ ข้าวดำหรือเศร้าดำนะครับ เป็นเนื้อไม้ก็เหมือนเนื้อไม้ก็จะเหมือนมาลิดได้ปะเนี่ยครับ เหมือนมาลิด อะไรอีกอย่างนึงครับ กะพีนะปะเนี่ยกะพีนะไม่ไม่จะไม่ออกเศร้าดำนะครับ อีกตอนนึงนะครับตอน ที่ทุ่งๆนู้นกับตอน พายุงกับพายุง พายุงก็ชุ่งไกลๆกับ มอกกานี่แล้วนะครับ ต้นพายุงนะครับ ต้นพายุงก็ปลูกในพื้นที่ป่ายางนะครับ หลักๆตรงนี้ก็มีลูกพ่อ พอยังมีประดูอีกด้วยต้นนึงครับมีประดูกับ อ่าเอาไม่ใช่ประดู อ๋อมันนั่นประดูครับ ต้นประดูประดู ต้นประดูต้นลุ่มพอ ต้นมะฮอกกานีนะครับ แล้วก็ ไม้เจ้าดำนะครับไม้เจ้าดำข้าวดำเรียกว่าข้าวดำนะครับ นี่ก็ลุ่มพออีกต้นนะครับ ลุ่มพออีกต้นนะครับ ลุ่มพออีกหนึ่งต้นนะครับ นี่ก็ข้าวดำอีกต้นนะครับข้าวดำนี่ก็ อ่านี่แตกยอดแล้วนะครับ แตกยอดแล้ว สูงประมาณ เมตร ห้าสิบ ประมาณเมตรห้าสิบนะครับระดับสายตาพอดีเมตรห้าสิบ นะครับ นี่ก็ต้นพยุงอีกหนึ่งต้นนะครับ พยุงอีกหนึ่งต้น เนื้อที่ตรงนี้ก็เป็นส่วนส่วนยาง ประมาณแปดลายนะครับ ประมาณแปดลายแต่จริง เกือบสิบเอ็ดลายนะครับแต่ว่าผมได้ขุดสระไว้บ้างเนี่ยนะครับ ขุดสระไว้บ้างนี่มาดูต้น ประดูกับประดู ประดูป่านะครับ ก็ประมาณหนึ่งข้อมือนะครับหนึ่งข้อมือหนึ่งกำมือหนึ่งข้อมือนะครับ ประดูปลาตอนนี้ก็ ก็ได้ลงยางไว้ ประมาณเจ็ดแปดร้อยต้นนะครับ ตอนนี้เราละเจ็ดร้อยต้นนะครับ เราเจ็ดเจ็ดร้อยต้นแล้วก็ ระว่างแถวยางก็ลงใหม่ ปลาเซมมาไว้นะครับก็ถ้าย่อยลงถ้าย่อยลงเรื่อยๆนะครับสิบว่าปีแบบนี้นะครับ แรกๆก็จะ ปลูก แท่น ต้นยางนะครับปลูกแท่นต้นยางที่ตายนะครับ เพราะว่ามีต้นยางล้มต้นยางตายเราก็ เราก็ปลูกไม้ป่าเซมนะครับ นี่มาดูช่วงแรกๆที่ <coughs> ที่ปลูกนะครับ ปลูกไม้เซมในแถวยางนะครับ ก็คือ พอต้นยางตายเราก็เราก็ลง เราก็ลงต้นไม้ป่าเลยนะครับ เนี่ยครับแรกๆก็ ก็มีพวก จำปานะครับจำปาอันนี้ก็ต้นสะเดานะครับ ต้นสะเดาเนี่ยครับ เนี่ยในแถวยางบนเนี่ยนะในแถวยาง ในแถวยางเพราะว่าตอนนึงตอนใด ตายนะครับเราก็เซมนะครับ เราก็เซม ไปนะครับ ก็ นานๆเข้ามันมีไม้ยะไม้ปลาเลือเลยนะครับนี่เราเซมเราเซมระว่างต้นยางที่ตายนะครับ พอนานๆเข้าไม้ปลาเลือแล้วก็เซมระว่างแถวนี่อยู่เนี่ยครับก็กลายเป็นว่าเซมระว่างแถวนะครับ แถวยางซ่องแถวนี่ระว่างกลางเลยนะครับ ส่วนนี้แหลกๆก็ลง พยุงนะครับ พยุงลงที่ตอนช่องตอนตอนตอนคูเลยนะครับ พยุงลุ่นลงไว้ตอน คูนะครับตอนที่เอามาลงตอนนั้นก็คือ กังวลว่ามันตายก็เลยลงไว้ช่องต้นนะครับ ต้นประมาณไม้จิ้มฟันไม้จิ้มฟันนะครับ เลยลงไว้ช่องต้นนะครับแต่ก็รอตั้งช่องต้นนะครับ แต่บางบางบางนั้นก็เลือกต้นเดียวต้นเล็กๆอีกต้นหนึ่งเล็กมากนะครับมันได้ไม่เท่ากันนะครับ บางต้นก็ ตอนแรกตั้งใจว่าเอออีทักเปียนะครับทักเปียก็เลยว่าอย่าทักว่านะครับ ให้ปล่อยเป็นธรรมธรรมชาตินะครับ ตอนนี้ก็ลักๆก็ลงเตเซมหัวที่เล็กๆก็คือหนึ่งนะครับตอน เนี่ยครับสะเดานะครับ สะเดาหรือตอนเทียมนะครับตอนเทียม แล้วก็ตอน เอ่อ อะไร อะไรตอนพระยอมนะครับ ตอนพระยอมนะครับนี่ตอนพระยอมนี่ก็เป็น <coughs> เป็นไม้เล็กๆนะครับสิบห้าปีนะครับ พระยอมนี่นะเดี๋ยวให้มาดูต้นพระยอม เติบโตไว้สิบห้าปีเลยนะครับ น่าจะเป็นต้นแหลกของส่วนนี้เติบโตนะครับ ผมจำได้เพราะว่าเสียต้นแหลกครับเนี่ยครับพระยอม พระยอมนี่ก็ทุ่งผลต้นยางแล้วนะครับตอนนี้ ทุ่งผลมายางมาแล้วสิบไม่ต่ำแต่สิบเมตรแล้วนะครับ ไม่ต่ำแต่สิบเมตรแล้วนะครับพระยอมนะครับ นี่ครับพระยอม อายุนะครับไม่ต่ำแต่สิบปีนะครับ ประมาณ อ่าปี ส่วนนี้ได้มาตอนประมาณปีห้าหนึ่งห้าสองนะครับห้าสองก็เริ่มทยอยปลูกนะครับ ก็แซมนะครับแซมต้นยางแต่ตายนะครับ นี่ต้นพะยอมหลักๆตรงนี้ก็มีพะยอม ตะเคียนนะครับแล้วก็ เอ่อ อะไรต้นยี่นะครับต้นยี่ต้นยี่ ต้นยี่นี่ไม่รู้อยู่บนผืนแล้วนะครับเนี่ยครับ นี่ตะเคียนเปลูกไว้แล้วก็ พวก ต้นพอด้วยนะครับต้นพอแต่นี่ตอนนี้ก็เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติก็เลยเว้นไว้นะครับ ไม่แน่ใจว่าหมายอะไรนะครับ เป็นมันช่วยดีก็เลยเว้นไว้นะครับ เว้นเว้นไว้นะครับเพื่อว่า มันอาจจะมีประโยชน์นะครับตัวก็ไม่อาจมีประโยชน์แน่นอนเลยครับ มาดูต้นมะลิ ต้นมะลิตอนนี้ยังรอดเลยนะครับ มะลิมะลิ มะลิยังรอดเลยนะครับยังรอดเลย ก็มะลินะครับ ต้นมะลิ ยังรอดนะครับ แต่ทีนี้เราก็ต้องตัดไปไล่รอบเลย มะลิเราตามด้วยตอน ตรงนี้เนี่ยมีอีกตอนหนึ่งแล้วนะครับ ไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ต้นเขียมนะครับ ต้นเขียมก็อยู่สภาพนี้ใช้ห้าปีนะ ต้นเขียมนะครับ ต้นเขียม มันไม่ใหญ่นะครับ ก็อันไว้จุ่มควันนะครับ ตรงนี้โอกาสหลอดยากนะครับบางทีลก เราก็ตัดยางก็ก็ เราก็ตัดหญ้านะครับก็ตัดหญ้า ก็โดนประจำนะครับเนี่ยครับโลก โลกใหม่ ป่าเซมระว่างแถวยางนะครับ นี่มีมอกกานี่พะโยม ยางหน้านะครับ เดี๋ยวไปดูโซนโซนโซนนอกกันสักนิดนะครับโซนนอกกันสักนิดนะก็ต้นนี้ก็ บางแถวก็ตัดตัดยางตัดหญ้าเลยบางแถวก็ยังไม่ได้ตัดหญ้าที่นะครับ พอทำตามเท่าที่พอทำได้นะครับ อ่าทำตามที่ทำได้ไม่บีดไม่หล่นนะครับ นี่ส่วนนี้ก็ไม่ได้ตัดหญ้าที่นะครับ <coughs> มาดูกันนะครับ ตรงนี้ แถวนี้ก็เหมือนกันนะครับก็ปลูก ปลูกเต้นต้น ยางแต่ตายเยอะนะครับ ส่วนนี้ยางจะตายเยอะนะครับ แล้วก็ปลูก ระว่างแถวนะครับ ปลูกระว่างแถวก่อนปลูกก็ให้มีการไถนะครับไถระว่างแถวก่อนนะครับ เพื่อเพื่อเพื่ออะไรก็เรียกว่าตีดินให้มันปลูกง่ายนะครับให้ปลูกง่ายและที่สำคัญก็คือ เราไถเพื่อ ตัดหลากยางให้มัน ให้มันแตกไหมนะครับตัดหลากยางให้มันแตกไหมบางคนว่า ไปตัดมันใส่นะครับยางไม่ออกนะครับพอจริงนะครับมันไม่ออกช่วงอาจจะว่าสัก เพียเดือนแรกนะครับแต่พอหลังจากนั้นพออยากล้างอยาก รากยางมันออกไหมมันก็ออกดีนะครับ นี่นะครับต้น ไม้ป่าที่เซมไปตรงนี้ก็ไม่ได้ดำเนินการในเรื่องของ การนั่นที่นะครับบางทีก็ ก่อนตัดหญ้านะครับก่อนตัดหญ้านะ ก็จะพยายามแควกๆไว้นี่ตอนตอนเช้านะครับ หรือว่าตอนมันปลานะครับ ตรงนี้พอช่วงน้ำนี่ น้ำจะค้างตลอดนะน้ำจะค้างตลอด ถือว่าเป็นที่ที่ลุ่มนะครับที่ลุ่ม นี่ไม้แดงก็เพิ่งปลูกไว้นะครับ ไม้แดงก็เพิ่งปลูกไว้นะครับ เพิ่งลงไว้นะเพิ่งลงไว้ลาทุนนะครับก็ตามมาลาทุนแต่ช่องสามปีวันนี้อ่า สองปีวันนี้ก็ไม่ได้ปลูกไม้เพิ่มเลยนะครับ ก็เลยความเจริญเติบโตก่อนนะครับนะครับ หลอกพอสมควรนะครับ แต่ช่วงช่วงเกี้ยวๆนี่ก็คือเรียกว่าไม้เมล็นะครับเมล็เมล็ อ่าเมล็หลกเมล็หลกเมล็หลกเมล็นะครับกินเลยลิ้นดำนะครับกินได้นะครับ พอช่วงที่มันเป็นดอกนะครับผึ้งนะครับ ผึ้งก็จะมาอ่าตามเกสรเอาน้ำหวานนะครับ นะครับโนเต็นยอดคือยางหน้านะครับ ยางหน้าเสียตอนตรงนี้นะครับ ยางหน้าแล้วก็ตาเคียนนะครับ <coughs> ตาเคียนไปย่อมนะครับ ส่วนนี้ก็ไม่ได้ วดหญ้าที่นะครับ ก็ตั้งใจว่าจะวดช่วงนี้ ช่วงปิดแต่เนี่ยช่วงหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ ช่วงหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็ไม่ได้ไม่ได้ตัดนะครับ นี่ก็ยังใช้ไม้เปิดกินได้ไว้ด้วยนะครับตอนต่อนะครับตอนต่อ ตอนช่วงพอสมควรนะครับ ตอนช่วงพอสมควรนี่ถ้าว่าตัดแตกให้มันแตกปางมันจะง่ายว่านะครับ ตอนต่อตอนต่อสตอนะครับสตอตายสตอเม็ดใหญ่นะครับ ไม่ใช่กระถินนะครับที่คนใต้เลย กระถินกับสตอนี่ก็ผมปลูกไปกับผมปลูกกันนะครับไป ไปเอา อ่าอะไร ตุ้งจำมานะครับมาปลูกไป นะครับ ส่วนนี้ บางที่ก็เนี้ยครับ หลักๆก็ไส้เดือนนี่ เต็มแล้วก็พวกซัดเทว่าถ้ากินกับไส้เดือนเหมือนนอกนะเหมือนนอกมันพวก อ่านู่ลิงหรือว่าอะไรกันอะไร นู่ลิงนู่ลิงภาษากลางก็ไม่แน่ใจว่าอะไรกันอะไรนะครับ ก็มากินนะครับพอ พอหน้าแรงนี่มันคงจะลงไปอยู่อ่าโซนห้วยนะครับโซนห้วยแต่ ตรงนี้จะห่างจากห้วยประมาณสักคลองนะครับ ประมาณสักสี่ห้าร้อยเมตรนะครับสี่ห้าร้อยเมตรก็จะมีห้วยอยู่นะครับ เนี่ยครับ ก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวอาทิตย์สองอาทิตย์นี้จะตัดหญ้าแถวเนี้ยก็ไม่ได้ตัดที่นะต่อเจ้าก็ ก็ไม่แน่ใจว่าได้ตัดมานะครับตรงนี้นะครับ ถ้าได้ตัดอาจจะมาท้ายท้ายไอ้ดูอีกสักทีก่อนนะครับ ก็มาท้ายดูอีกสักทีก่อนนะครับ ขึ้นไปดูบนถนนนะครับ เอ่อไม่ก็เชิงถนนก็เรียกว่าทางเข้านะครับทำหมายเจตนาเพื่อให้เอ่อเดินทางเข้า ทางเข้าในสวนนะครับ ซึ่งสวนในยาวจากจากถนนใหญ่มาถึงใต้สวนก็อยู่ประมาณเส้ลอยว่าเมตรนะครับ ความยาวก็เส้ลอยว่าเมตร กว้างอยู่ที่เส้สิบเมตรนะครับ หน้าดินนะครับกว้างเส้สิบเมตรยาวเส้ลอย เส้ลอยยี่สิบว่าเมตรนะครับ ถนนเส้นนี้ก็ได้จากการขุดสระถาลังนะครับขุดสระถาลัง ตอนแรกก็ขุดสระของพัฒนาที่ดินนะครับ พอสองปีถัดมาก็ขุดไม้นะครับเพื่อให้มันลึกให้ลึกลงกว่าเดิมนะครับให้ขุดลึกก็ยาวกว่าเดิมนะครับแล้วก็ดินแต่ได้เนี่ยครับ ดินแต่ได้ตรงนี้ประมาณ สองร้อยขั้นนะครับสองร้อยขั้น ทมไป ถาหน้านะ ถาหน้านะครับยาวยาวไปนู่นครับยาวไปถาหน้าหน้าบ้านนะครับ แล้วก็ทุ่มเตะโคกเตะตอนเตะเริ่มต้นคลิปนะครับ แล้วก็ล่างบานอีกนิดนึงครับล่างบานอีกนิดนึง ก็ได้ประมาณสองร้อยขั้นนะครับ แล้วก็ดินก็ยังเหลือนะครับก็เลย ตอกปวกตีม่านข้อไปต้ม หาบ้านนะครับละละสิบคันละหกล้อนะครับ ถ้าเสื้ออยู่ก็คันละหกร้อยหกร้อยนะครับ ถ้าเสื้อดินตรงนี้ก็คันละก็หกร้อยนะครับแต่เราก็ให้เขาแบบเราให้เขารับผิดชอบการบรรทุกเองนะครับ การบรรทุกเองนะครับ ก็อยู่แต่สองร้อยแก่ยี่สิบคันนะครับสองร้อยแก่ยี่สิบคันยี่สิบเที่ยวนะครับสองร้อยยี่สิบเที่ยวนะครับ ก็เมา เมาตอนนั้น เที่ยวละสองร้อยบาทนะครับเที่ยวละสองร้อยบาทครับ พร้อมรถกรีดนะครับพร้อมรถไถนะครับ รถอ่ารถนอกล้อเหนียวร้อยห้าสิบรถไถเหนียวห้าสิบบาทนะครับเพราะว่าต้มแล้วก็ต้องรถไถนะครับ เนี่ยครับ มาแล่ตอน ต้นไม้ห้ายางอีกต้นนึงครับนะ ให้เราใครรู้จักมั่งนะครับตอบอันนี้นะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ มีอยู่สองต้น นะสองต้นนะมันเหมือนกับยางนะครับ ยางแต่เม็ดใหญ่มากนะครับเม็ดเท้ามากเลยนะครับ เม็ดเท้ามาก เม็ด เท้าไอ้มากเลยนะครับ แกนึ่งกำมือไปนะครับกำมือเด็กนะครับ ก็เรียกว่าย่างกลองย่างกลองนะครับ ย่างกลองก็ แต้วยาล่าแต้วเคลื่อนบางล่างอาจจะมีมากนะครับ เกิดได้อยู่ในป่าดิบนะครับป่าดงดิบป่าดิบชื้นนะครับประเภทป่าดิบชื้นนะครับ ย่างกลอง ก็รู้สึกว่าลงไว้ซอกต้นนะครับ ลงไว้ซอกต้นไม่เลยยัง ยังอยู่ครอบไม้แต่ซอกต้นนะครับ มาดูนะครับ อ๋อนี่ นี่นี่อ่านั่นไม่ใช่สายไม้ครับ สายสายยางไว้หรือว่า อ๋อเนี่ยครับอีกต้นนึงครับ อีกต้นนะ อีกต้นหนึ่งอยู่ตรงไหนอ๋ออยู่ตรงนู้นนะครับ อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นนะครับอยู่อยู่ อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ต่อครับต่อครับยางกลองนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ก็จบไปแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามดูนะครับ ก็จะพยายามลงคลิปมา ให้ดูกันเลยๆนะครับ ติดตามกันนะครับตลอดนะครับ ว่ามันจะเกิดหน้าปันปลือนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม